การส่งมอบรถที่น่านครับทำไมเราต้องไปส่งไกลขนาดนี้ ลูกค้าคุยแป๊บเดียวครับ คนจะซื้อเขาไม่พูดเยอะจริงๆ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับผมนนท์มาแชร์วันนี้ครับเปิดคลิปในรถนะครับวันนี้ เราจะไปทำภารกิจหนึ่งภารกิจเราจะพาไปทำหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เราคิดว่ามันน่าจะนำมาบอกนำมาแชร์นำมาเป็นเครื่องการันตีได้ว่าเราเนี่ย ทำจริงเราส่งมอบจริงคือการส่งมอบรถที่น่านครับทำไมเราต้องไปส่งไกลขนาดนี้เพราะว่าความประสงค์ลูกค้าเลยล้วนๆนะครับตอนแรกที่ลูกค้าคุยกับผมเนี่ยโทรมาติดตามทางช่องทาง Facebook ก็ดีทางช่องทาง YouTube ก็ดีคุยกันมาพอคุยเสร็จเคลียร์เอกสารเสร็จว่าเฮ้ยพี่ต้องไปอย่างนั้นนะจบอย่างนี้นะอะไรเงี้ย ลูกค้าคุยแป๊บเดียวครับ ผมก็เลยนึกถึงคำหนึ่งเลยว่าเอ้ยคนจะซื้อเขาไม่พูดเยอะจริงๆลูกค้าบางท่านเนี่ยโอ้โหถามเข้ามาคือเราอะเต็มที่กับลูกค้าทุกท่านมากลูกค้าถามเข้ามาเรายินดีที่จะตอบเรายินดีที่จะให้ข้อมูลทุกประการนะทุกเรื่องแต่ บางคนที่แบบทักเข้ามาเร็วเลยแบบจี้จี้จี้เราว่าอยากได้อันนั้นได้อันนี้ได้อันนี้อะไรเงี้ยแต่พอเราตอบปุ๊บลูกค้าท่านนั้นหายไปเลยครับ ทุกวันนี้ก็ยังไม่ติดต่อกลับมาเลยนะผมก็ยังงงเหมือนกันลูกค้าเนี่ยอยากได้แบบไหนคือจริงๆเนี่ยประมาณเนี่ยเราไม่ว่านะเราไม่ว่าเราไม่ได้ว่าใครหรือว่าไม่ได้กระทบใครทั้งสิ้นแต่หลักๆอยากจะใช้ช่องทางเนี่ยบอกหน่อยแล้วกันว่าลูกค้าบางคนที่ทักเข้ามาอยากได้ข้อมูลอยากรู้ข้อมูลเนี่ยเราเต็มที่เราให้ข้อมูลไปแล้วลูกค้าติดตรงไหนหรือว่าอยากได้อะไรเพิ่มหรือว่าสงสัยตรงไหนถามกลับเข้ามา feedback กลับมาให้เราหน่อยเราจะได้รู้ว่าเอ้ยลูกค้าอยากได้ตรงนั้นนะเผื่อในกรณีที่แบบมันตรงความต้องการลูกค้าได้เราก็ support ได้เช่นเดียวกันในกรณีลูกค้าที่แบบอยากใช้บริการที่ผมอ่ะหรือว่าอยากให้ผมดูแลอะไรเงี้ย3ประเด็นหลักครับของคลิปนี้เนี่ยผมจะพามาดูอะไรบ้างประเด็นที่1จะพูดถึงเกี่ยวกับอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันของรถยนต์คันนี้ครับรถยนต์คันนี้คือ TRITON ALHLETE ขับเคลื่อน2ล้อ ราคา 985,000 สีขาวบวก 10,000 บาท คันนี้มีความพิเศษยังไงมีความพิเศษตรงนี้ว่าผมไม่เคยขับไททันเกียร์ออโต้ไปส่งมอบทางระยะไกลขนาดนี้ วันนี้นะครับผมจะพาไปลองเลยระยะ700โลตอนนี้ประมาณ 7:30 น.ผมออกจากโชว์รูมเนี่ยประมาณน่าจะ ตี 4ประมาณนั้นอะออกจากโชว์รูมตี 4แล้วก็เดินทาง มาประมาณ200กิโลแล้ว คือ200กิโลเนี่ยมันก็บ่งบอกสถานการณ์ชัดเจนเรื่องหนึ่งว่าช่วงล่างรถเนี่ยพอรู้แล้วว่าเป็นยังไงแต่เดี๋ยวให้ลองอีกสัก100โลแล้วกันประมาณ300กว่าโลเดี๋ยวจะมาพูดถึงตัวช่วงล่างด้วย อัตราเฉลี่ยตอนเนี้ยที่เป็นอยู่นะ 8.5 ลิตรต่อ100กิโลเมตรถ้าเทียบจริงๆก็อยู่ประมาณ12ประมาณนั้นนะคร่าวๆประเด็นที่2จะพามาลองว่าไอตัวรถยนต์คันนี้เนี่ยเครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 181 แรงม้า 430 นิวตันเมตรเนี่ย มันให้แรงบิดดีหรือเปล่าในรอบต่ำหรือ มันตอบสนองกับเท้าดีหรือเปล่าอันเนี้ยผมขออนุญาตลูกค้ามาลองแล้ววันนี้ผมใช้อยู่ในความเร็วคงที่ไม่ได้เร็วเกินไปไม่ได้ช้าเกินไปอยู่ในเกณฑ์ที่กฎหมายกำหนดชัดเจน ประเด็นที่3คือด้วยความที่ว่าตัวลูกค้าเองครับเขาคุยง่ายมากเลยลูกค้าแบบดีอ่ะลูกค้าง่ายมากพร้อมที่จะให้ความร่วมมือทุกด้านเลยไม่ว่าจะเป็นตัวการส่งมอบรถหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราบอกเอ้ยพี่ผมขอถ่ายคลิปแล้วกันนะคลิปนี้ คืออยากจะลองให้ท่านผู้ชมเห็นอยากให้ลองให้ลูกค้าคนอื่นเห็นเพื่อแบบเป็นแนวทางว่าตัดสินใจซื้อรถหนึ่งคันเนี่ยรถเนี่ยมันตอบโจทย์กับชีวิตได้ขนาดไหนก็อยากจะนำมาแชร์อยากจะพามาดูว่าเราส่งมอบกับลูกค้าเป็นยังไงระยะทาง700กิโลเมตรเนี่ยเรามีบริการแบบไหน จะมาพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งนะครับคือตัวโควิด -19 ตอนนี้ผมฉีดวัคซีนทีมงานผมแต่ละคนเนี่ยฉีดวัคซีนครบแล้วนะครับที่เดินทางมาทั้งตัวถ่ายทำก็ดีหรือว่าส่งมอบรถก็ดีครบทุกอย่างแล้วแล้วก็ ตรวจ ATK เนี่ยทุกๆ10วันนะครับซึ่งมีมาตรการของบริษัทชัดเจนก็เท่ากับว่าตอนนี้เราตรวจไม่พบเชื้อปลอดภัยทีนี้เราก็ยังอยู่บนบรรทัดฐานความไม่ประมาทเหมือนกันก็ล้างมือกินช้อนกลางแล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่แบบ ไม่ใกล้ชิดกันอ่ะNew normal แน่นอนอยู่แล้วนะครับก็เท่ากับว่าไว้ใจได้ในช่องทางนี้ ลูกค้าที่จะให้นำรถไปส่งนะครับ แต่ละคนเนี่ย มีความประสงค์ที่แตกต่างกันออกไปบางคนเนี่ยอยากให้ขับรถไป หรือบางคนอยากให้สไลด์ไปก็แล้วแต่นะเรามีบริการให้ทั้งสไลด์แล้วก็ขับรถไปแต่สไลด์เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายก็แล้วแต่พื้นที่ว่ามันอยู่ในงบประมาณของเราที่ support ได้หรือไม่แต่ถ้ามัน support ไม่ได้ก็ต้องมาดูว่าเฮ้ยลูกค้าจ่ายไหวไหมหรือว่าโอเคกับค่าใช้จ่ายในส่วนนี้หรือเปล่าอันนั้นก็ต้องมาคุยอีกประเด็นหนึ่งเท่ากับว่าเรามี ครบนะครับมีลูกค้าหรือว่าใครก็ไม่รู้ว่ามาพูดว่าควรจะต้องสไลด์ส่งนะคือเนี่ยก็อย่างที่บอกเรามีครับมันแล้วแต่ความประสงค์ของลูกค้าเลยคนที่มาคอมเมนต์อาจจะไม่รู้ว่าเราบริการกับลูกค้ายังไงอันนั้นก็อีกประเด็นหนึ่งก็แล้วแต่เขาเราไม่ว่ากันระยะทางเนี่ย700กิโลเมตรนะ700กว่าด้วยไม่ใช่700กิโลเมตรผมจะพามาลอง 3 รูปแบบที่ผมบอก มาเป็นวิทยาทานในการใช้งานว่ารถคันนี้มันสามารถตอบโจทย์กับการใช้งานหรือเปล่ารถ1คันที่เราเลือกเนี่ยอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันมันดีไหมมันประหยัดหรือเปล่าวันนี้รู้แน่เดี๋ยวผมจะพามาดูบรรยากาศก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะมาสรุปให้เป็นช่วงๆว่าช่วงนี้เป็นยังไงช่วงนั้นเป็นยังไงแล้วก็ท้ายคลิปจะมีส่งมอบลูกค้าด้วยก็รอติดตามหน่อยนะครับวันนี้จะนำมาเป็นวิทยาทานล้วนๆเลยแล้วเจอกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงอุตรดิตถ์แล้วนะครับเดินทางมาทั้งหมดประมาณ500กว่าโล และก็เหลือระยะทางเนี่ยนะประมาณ232โลจนถึงบ้านลูกค้านะครับ วันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ก่อนคร่าวๆมาบอกฟิลคร่าวๆว่า จากที่ขับแล้วก็ทดลองมาเนี่ยพอรู้อาการรถเบื้องต้นหลายๆจุดพอสมควรวันนี้ก็อยากจะมาบอกหลายๆอย่างที่จะมาบอกก่อนคือตัว น้ำมัน คือก่อนหน้านี้ก่อนที่ผมจะมานะครับผมได้เอารถลูกค้าเนี่ยไปเติมน้ำมันทิ้งไว้ให้ก่อนคือ 1,500 บาท นะก็เกินครึ่งถังมาประมาณ 25% ประมาณ 75% ของครึ่งถังเกือบเต็มนะครับเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยปริมาณเงินที่เราเติมเข้าไปปริมาณน้ำมันที่ได้กับอัตราวิ่งการวิ่งอยู่ประมาณเนี้ย มันวิ่งได้กี่กิโลอันนี้ก็รู้ระดับหนึ่งรู้อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันวันนี้ชัดที่สุดที่เคยจับมาแล้วรถคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ถ้าเป็นเกียร์ธรรมดาอาจจะประหยัดกว่านี้นะเพราะ มันขึ้นอยู่กับการขับขึ้นอยู่กับถนนที่เราวิ่งด้วยวันนี้ผมวิ่งเส้นทางนะครับอยุธยาอ่างทองไล่มาจนถึงนครสวรรค์อุตรดิตถ์แพร่แล้วก็จะมุ่งหน้าเข้าน่านถามว่าเส้นทางที่มาเนี่ยถนนค่อนข้างดีนะแต่มันจะมีบางช่วงที่ มันมีขรุขระอะแล้วเราก็ต้องแบบแตะแตะเบรกด้วยขับเหยียบคันเร่งด้วยซึ่งมันไม่ balance กันนะครับแล้วก็ถ้าผมล็อกความเร็ว cruise control เนี่ยน่าจะทำได้ดีกว่านี้ตอนนี้ที่เห็นนะครับจากที่เติมน้ำมันไป 1,500 ทริปจับได้นะอยู่ประมาณ503โล แรงเหลือนะครับเหลืออีก50โล อัตราเฉลี่ยมาดูอัตราเฉลี่ยนะครับ อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันอยู่ที่ 11.8 กิโลเมตรต่อลิตร 11.8 กิโลเมตรต่อลิตรเนี่ยมันบอกอะไรได้บ้าง บอกได้ว่าเอ้ยรถคันเนี้ยถามว่ามันอยู่ในเกณฑ์ประหยัดไหม มันก็ไม่ได้ประหยัดขนาดนั้น ถามว่ากินน้ำมันไหม มันก็ไม่ได้กินขนาดนั้น เพราะหนึ่งเลยตัว sizing รถ เครื่องยนต์รถ แม้กระทั่งตัว รูปแบบการใช้งานการใช้สอยของตัวรถคันนี้มันใช้งานได้เยอะ เพราะอะไรมันเป็นรถกระบะ มันเป็นรถใช้งาน ถามว่าถ้าเอาไปถัวเฉลี่ยการหาเงินที่เอามา ประกอบอาชีพอะไรพวกเนี้ยมันคุ้มอยู่แล้วครับ 11.8 นะ ถ้าคนเท้าเบาๆ ความเร็วคงที่ล็อก cruise control วิ่งยาวๆเนี่ย น่าจะทำได้ดีกว่านี้ ถามว่าน่าจะไม่เพิ่มกว่านี้และเต็มที่ก็อยู่ประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ เพราะมันเหลืออยู่ประมาณ 200 กว่าโล ผมรวดเดียวเลย 500 โลเนี่ยก็น่าจะรู้พอสมควรอยู่แล้ว สรุปให้นะ ตอนเนี้ยอยู่ประมาณ 11.8 กิโลเมตรต่อลิตร ก็เดี๋ยวผมจะไปบอกอีกครั้งหนึ่งก่อนใกล้ถึงประมาณ 100 โลแล้วกันว่า เอ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม พูดถึง feel การขับขี่บ้าง รถยนต์คันนี้เนี่ยมันเป็นรถกระบะ สิ่งแรกที่รู้สึกคือความนุ่มนวลเนี่ยมันไม่ได้มีมากมายนัก แต่ถามว่ามันมีไหมมันมีเพียงพอเลย ถ้าเรา เติมลมยางให้เหมาะสมใช้งานให้มัน balance กันทุกอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ทีนี้ผมจะมาบอก feel ความรู้สึกจากความรู้สึกผมนะว่ารถคันนี้มันเป็นยังไง รถคันนี้ สิ่งหนึ่งที่ได้ แน่นอนคือเครื่องยนต์เนี่ยอัตราเร่งนี่โคตรดีเลย เพราะผมเคยลองจากตัว ไฟแดงดะแยกหนึ่งนะ ลองอัดออกมาเลยรถโล่งอัดออกมาเลย kick down ออกมาโอ้โหเร็วนะ แรงเลยอ่ะหลังติดเบาะเลย เพราะเครื่องยนต์นะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi เป็นเครื่อง MIVEC ที่ถูกพัฒนาให้มันมีแรงบิดสูงในรอบต่ำมันก็จะทำงานได้ดีในกรณีใช้งานในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเมือง หรือว่าต่างจังหวัด ซึ่งต่างจังหวัดมันเพียงพออยู่แล้วอะ บางคนที่ไม่ได้เอาขับสี่นะเอาเครื่องยนต์อย่างเดียว อันเนี้ย เหมาะแล้วนะครับ ส่วนช่วงล่างมันเป็นรถกระบะ มันไม่ได้นุ่มนวลขนาดที่ว่าเราโอ๊ยประทับใจขนาดนั้น ประทับใจขนาดที่ว่าเป็นรถเก๋งอะนะ อันนั้นก็จะเป็นอีก feel หนึ่งแต่วันเนี้ยเราจะมาพูดถึงบรรทัดฐานของรถกระบะนะ ผมเติมลมมาอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเลย อยู่ประมาณ 30 กว่า ถามว่านุ่มไหมนุ่ม เกาะไหมเกาะเลย เพราะว่าเวลาเข้าโค้งอะไรเงี้ย แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ตอนที่วิ่งบนทางด่วนนะครับ วิ่งบนทางด่วนที่จะมุ่งหน้ามาบางปะอินอยุธยาอะไรพวกเนี้ย มันหวิวในช่วงจ้ำคอสะพานเยอะๆมันหวิวในช่วงจ้ำคอสะพานเยอะๆ แต่ มันก็ไม่ได้หวิวขนาดที่ว่าอุ้ยมันน่ากลัวอะไรเงี้ยนะแต่ถามว่าถ้าวิ่ง330 140อะไรพวกนั้นนะก็แนะนำว่าให้เซ็ตช่วงล่าง คือสุดท้ายเนี่ย มันก็จะวนกลับมาคำว่าเซ็ตช่วงล่างในกรณีที่มันไม่พอกับการใช้งานนะแต่ถ้าเฮ้ย ใช้บน on-road ทั่วไปไม่ได้จี๊ดจ๊าดไม่ได้วิ่งเร็วขนาดที่ว่า130 140ขนาดนั้นพอยังไงก็พอช่วงล่างดีด้วยซ้ำไปเวลาเข้าโค้งนี่คมกริบเลยนะในกรณีที่แบบเราจับพวงมาลัยที่แบบ องศาดีๆเราจับพวงมาลัยแม่นๆอ่ะพวกเนี้ยโอเคเลย พูดถึงช่วงล่างแล้วก็อัตราเร่งก็สรุปสั้นๆแล้วกันอัตราเร่งโอเคเพราะแรงบิดมันมาในรอบต่ำ มันก็จะอัตราเร่งดีอยู่แล้วอันนี้เราทราบกันดีส่วนตัวช่วงล่างเป็นยังไงช่วงล่างเนี่ยคมกริบเลยนะในกรณีแบบเราเข้าโค้งคือคนที่เคยใช้มิตซูบิชิครับจะรู้ว่ารถมิตซูบิชิเป็นยังไงแต่ถามว่าถ้าในกรณีที่แบบบุคคลที่เคยใช้มิตซูบิชิแล้วแบบ อัดความเร็วสูงๆอัตราเร่งสูงๆอ่ะ แล้วแบบเน้นจี๊ดจ๊าดอ่ะอันนั้นอ่ะต้องเซ็ตช่วงล่างอันนี้พูดอีกกรณีหนึ่งนะส่วนอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะตอนนี้เหลืออีกประมาณ200กว่าโลอยู่ประมาณ 11.8 กิโลเมตรต่อลิตรก่อนใกล้ถึงเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพูดว่ามันมีการปรับเปลี่ยนแปลงอะไรไหมแล้วก็เดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปอีกทีหนึ่งภาพบรรยากาศการส่งมอบของลูกค้าท่านนี้ที่คุยง่ายมากเลยแล้วเอารถมาส่งถึงน่านแล้วก็ถือโอกาสแวะเที่ยวด้วยนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวไปเจอกันช่วงท้ายก่อนถึงอีกประมาณ100โลครับ ตอนนี้นะครับเส้นทางที่เราเดินทางมาเนี่ยใกล้จะถึงจุดหมายแล้วตอนนี้อยู่จังหวัดแพร่เรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ93กิโลเมตรนะครับเหลือประมาณชั่วโมง23นาทีและระยะทางทั้งหมดที่เราวิ่งมาณถึงตรงนี้นะถึงตรงเนี้ย แยกล้องเข็มมานะครับ อยู่ที่642กิโลเมตรนะครับอัตราเฉลี่ยมีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าผมเนี่ยได้ขับแบบใหม่คือใช้รอบต่ำเลยตอนขึ้นเขาใช้รอบต่ำไม่เค้นเครื่องไม่อะไรเลยแล้วรถมันโล่งมากถนนมันดีมากไม่ต้องเบรกอะไรเลยใช้ engine brake ร่วมผสมกันไปด้วย ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะจาก 11.8 เดิมที่เคยแจ้งไว้ช่วงก่อนนะครับตอนนี้เป็น 12.2 เรียบร้อยแล้วประหยัดขึ้นหลังจากนี้เต็มที่บวกก็ไม่เกิน 12.4 ประมาณนี้นะ 12.4 ถามว่าอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันระดับเนี้ยโอเคไหมผมมองว่าโอเคมากได้ไซส์รถที่มันใหญ่ขึ้น2เลยได้ เกี่ยวกับอัตราเร่ง ระบบช่วงล่างที่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน firm นะ มันไม่ได้ย้วยมันไม่ได้นุ่มจนเกินไป หรือไม่ได้แข็งจนเกินไปอะไรเงี้ยครับถือว่าโอเค บรรทัดฐานการวัดมาตรฐานความพึงพอใจนะเป็นบรรทัดฐานของผมเอง หมายถึงตัวผมเองพึงพอใจประมาณเนี้ยบางคนอาจจะเอ้ยรู้สึกว่ามันน้อยไป บางทีมันเยอะไปมันก็อยู่บรรทัดฐานของคนที่แตกต่างกันออกไป อยากจะมาแชร์ว่าเอ้ยรถคันนี้มันตอบสนองความต้องการของผมเรื่องนึงตอบสนองการขับขี่เรื่องนึงคือ ในระยะทางไกลๆเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผู้ขับเนี่ยจะต้อง รับรู้ได้หรือสัมผัสได้คือตัวเบาะ เบาะเป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากของตัวรถถ้าไม่มีเบาะเป็นเก้าอี้ธรรมดามันขับรถไม่สบายแน่นอนวันนี้ผมอยากจะมาบอกคือตัวนี้มันเป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าจากโรงงานเลยข้อดีของมันนะผมรู้สึกว่ามันมีการปรับตัวสรีระรองน่องตรงเนี้ย ขึ้นมาให้รับตัวน่องผมดีผมขับรถระยะทางไกลๆอ่ะผมจะรู้สึกเมื่อยน้อยมากซึ่งวันเนี้ยผมขับประมาณ 600-700 โลอ่ะมันเหมือนมันไม่ไกลเลยเหลืออีก91โลเอาแป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยครับมันดีนะมันไม่ใช่มันไม่ดีมันดีเลยตัวเบาะสรีระมันทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยรู้สึกมั่นใจในการเข้าโค้งเทโค้งอะไรเงี้ยรู้สึกโอเค อีกอันนึงคือตัว cruise control วันนี้สิ่งที่ สัมผัสได้ชัดเรื่องนึงคือ ด้วยตัวถนนที่ผมบอกไปตั้งแต่กลางคลิปว่าถนนน่ะมันไม่ได้ดี พอมันไม่ได้ดีเสร็จปุ๊บรูปแบบ cruise control เนี่ยมันจะล็อกความเร็วไว้คงที่เท่านั้นในกรณีที่มันตกหลุมองศารถเปลี่ยนไปหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่เท่ากับเท้าเราที่รู้สึกว่าเฮ้ย รถตอนเนี้ยจะควบคุมไม่อยู่นะอะไรเงี้ยเรายังยกเท้าได้แต่ cruise control มันไม่ยกวันนี้ผมไม่ได้ใช้เลยเพราะถนนมันไม่ได้แบบ ไม่ได้หรูหราอะไรขนาดนั้นนะครับที่แบบวิ่งล็อกยาวๆได้มันองศามันเปลี่ยนผมก็กลัวว่ามันพลิกนู่นนี่นะซึ่ง ก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับถามว่าถ้าใช้ในระยะทางไกลๆเลยมันอาจจะประหยัดกว่านี้ก็ได้อันนี้ก็พูดอีกประเด็นหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือ Manual Mode Manual Mode ชุดนี้นะครับมันสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการทำงานปรับเกียร์ได้มันสามารถ change เกียร์ได้เหมือนเกียร์ธรรมดาเลย มันก็มีประโยชน์ในกรณีที่แบบขึ้นเขาลงเขาผม insert ภาพขึ้นมาให้ดูแล้วกันว่าหลักการมันใช้ประมาณไหนจริงๆตบเกียร์ก็ขึ้นบวกลบขึ้นในกรณีใช้ engine brake หรือต้องการเรียกรอบเร่งแซงจริงๆไอ้ตัวเนี้ยก็มีประโยชน์นะครับในกรณีใช้งานทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกนะครับตัวแคมเปญหรือตัวโปรโมชั่นบางรายการที่ลูกค้าไม่ได้เอามา support ในส่วนลดหรือเอามาช่วยดาวน์นะครับมันสามารถปรับเปลี่ยนโดยการใส่ paddle shift บนพวงมาลัยได้มันมีประโยชน์นะมันมีประโยชน์มันสามารถเล่น manual mode บนพวงมาลัยได้หรือ สามารถเล่นแบบเอ้ย ใช้แบบ Engine Brake อะบนพวงมาลัยก็แบบสนุกสนุกไป ก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกัน อันนี้เราติดตั้งจากโชว์รูม สรุปให้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมจะปิดคลิปละ ก็หลักๆนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะเอารถไปส่งมอบให้ลูกค้าระยะทางเหลืออีก 80 กิโลแล้ว ระหว่างที่เราขับรถคุยกันมาอะไรเงี้ย สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องนึกถึงคือบรรทัดฐานความพึงพอใจเนี่ย มันมีบรรทัดฐานที่แตกต่างกันออกไป อย่างตัวผมเองวันเนี้ยผมใช้บรรทัดฐานของตัวผมเองณวันเนี้ยเราก็ลองใช้เส้นทางที่เราเดินทางมานั่นแหละ แล้วก็เรามีมาตรการตรวจโควิด แล้วก็ฉีดวัคซีนให้ครบถ้วนกับทีมงานทุกท่านแล้วนะครับ ก็สบายใจได้ในเรื่องนี้ ส่วนอัตราเร่งถือว่าโอเคเลย รถคันนี้โอเค ราคาประมาณ 900,000 กว่า ออปชั่นมีเบาะปรับไฟฟ้า มี cruise control กล้องรอบคัน จอ Apple CarPlay รองรับเกียร์ออโต้ manual mode หรือแม้กระทั่งเบาะหนัง ตัวรูปแบบการทำงานของตัว Mitsubishi มันดีตรงที่ว่ามันสามารถเบิกอะไหล่แท้มาติดตั้งให้เหมือนกับตัวท็อปๆได้เลย ใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจเกี่ยวกับโปรโมชั่น ผมเคยรีวิวไปแล้วในคลิปนี้ มีเปลี่ยนเรือนไมล์มีนู่นนี่นั่น อันนั้นอาจจะเป็นแคมเปญอีกแคมเปญหนึ่งก็มาคุยกันมาคุยรายละเอียดกัน วันนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมพาไปชมตอนขั้นตอนส่งมอบกับลูกค้าท่านนี้แล้วกัน ที่โอ้โหผมบอกเลย ก็ยังชมลูกค้าไม่หายว่า ลูกค้าคุยง่ายมาก ลูกค้าแบบใจดีอะอะไรก็ได้บอกคุณนนท์ตามสบายเลย ถ้าจะอัดคลิปอันนี้เราขออนุญาตลูกค้าแล้ว เพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อทดสอบให้ลูกค้าท่านอื่นเห็นว่าไอ้รถคันนี้มันตอบโจทย์กับการใช้งานกับใคร และตอบโจทย์กับการใช้งานกับคนประเภทไหน คลิปนี้ประมาณนี้ครับ รอติดตามท้ายคลิปด้วย เดี๋ยวเราไปส่งมอบรถลูกค้ากันที่บ้านลูกค้าเลย เจอกันครับ